สวัสดีครับ ผมจะมาอธิบายเหรียญนี้นะครับ ทุกท่านนะครับ โอ้โห เหรียญละ 200,000 บาทนะครับ ทุกท่าน โอ้โห ผมมีเยอะเลยนะครับ ตอนนี้แล้วลูกค้าผมบอกโอ้โหส่งมาเยอะมากเลย ทุกท่าน ผมจะมาอธิบายให้ทุกท่าน ว่าเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับ เหรียญ1 บาทนี้นะครับ กาญจนาภิเษกแบบนี้นะครับ เหรียญแบบนี้ ราคา 200,000 บาทนะครับ 200,000 บาทใจเย็นๆนะครับ ฟังให้จบฟังให้รู้เรื่องนะครับ ผมมีเยอะนะครับถ้ามีแบบ โอ้โหใครรับซื้อบ้างหรือเปล่านะครับ แต่ใจเย็นๆเดี๋ยวผมอธิบายให้ชัดเจนนะครับ มีคนนะครับ มีช่องหนึ่งนะครับ ประกาศรับซื้อ 200,000 บาทนะครับ เหรียญกาญจนาภิเษกใจเย็นๆนะครับ ผมบอกเลยนะครับ เป็นความจริงหรือเป็นแบบไหนเราต้องใจเย็นๆฟังข้อมูลนะครับ เหรียญแบบนี้นะครับ เป็นจำนวนมากนะครับ เหรียญละ 200,000 บาทนะครับ ผมบอกเลยโอ้โหเหรียญละ 200,000 บาทนะครับละผมโอ้โหผมดีใจมากเลยนะครับ ผมมีเยอะๆเลยเนี่ยนะฮะผมมีเยอะๆเดี๋ยวจะมีเป็นถุงอีกนะเป็น โอ้โหเดี๋ยวให้ทีมงานออกมาให้ดูนะครับใจเย็นบอกโอ้โหทำไม โอ้โหนี่อันนี้เอาส่วนน้อยเอาส่วนน้อยดีกว่า เดี๋ยวเอาทีมงานเก็บไว้ก่อนเนาะทีมงานเก็บไว้ก่อนมีเป็นถุงเป็นถุงเป็นถุงเยอะเลย100,000 บาทต่อ1เหรียญนะครับผมได้ไม่ได้คิดอะไรขนาดนี้เลยนะเพราะว่าเหรียญนี้มาไกลขนาดนี้เลยเหรอนะครับเหรียญกาญจนาภิเษกมาไกลถึง200,000 บาทต่อ1เหรียญ200,000 บาทต่อ1เหรียญคิดโอ้โหผมมี โอ้เท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวทีมงาน ทั้งหมดนะผมมีนะครับมีทั้งหมดเลยนะครับ แบบไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับอยู่ในร้านเลยนะครับ ผมมีทั้งหมดนะครับ เดี๋ยว 1,000 กว่าเหรียญนะ1,000 กว่าเหรียญ นะครับ1,000 กว่าเหรียญเลย นะครับ ไม่ผ่านการใช้งานด้วยนะครับ ไม่ผ่านการใช้อันนี้เอามาให้ดูคร่าวๆนะเดี๋ยวเป็นถุงเป็นถุงถุงละร้อยนะถุงละร้อย นะผมมีเป็นพันเลยนะครับ ถ้าใครประกาศรับซื้อนะครับ200,000 บาทนะบอกผมเลยเดี๋ยวผมจะ ไปขายเดี๋ยวนี้เลยนะครับผมบอกเลยนะครับ ไม่ได้เป็นความจริงที่ทุกท่านฟังข้อมูลผิดๆนะครับ ฟังข้อมูลผิดๆเหรียญกาญจนาภิเษกขายได้2เหรียญละ200,000มันเป็นไปไม่ได้นะครับ มันเป็นไปไม่ได้จริงๆนะครับ ผมบอกเลยถ้าใครมีแบบ ที่เขาประกาศรับ ช่องไหนนะ ผมจะไปซื้อเดี๋ยวผมจะไม่ใช่หรอกเดี๋ยวให้ลูกน้องเดี๋ยวให้ลูกน้องไป นะผมขอโทษนะครับผมตบให้มันเสียงดังนะครับผมอยากให้ลูกน้องเดี๋ยวผมไปขายนะครับเหรียญละ 200,000 นะฮะเหรียญละ 200,000 ผมมีทั้งหมด1,000 กว่าเหรียญนะครับเดี๋ยวไม่ได้ ขออภัยนะครับทางร้านยังไม่ได้เอาไอ้ พวกเป็นถุงเป็นร้อยๆมาให้ดูนะครับผมต้องขออภัยเพราะว่าเราไม่อยากเอาออกมาเป็นเพราะอะไร เราไม่อยากโอ้อวด เราไม่อยากรวยเรายังไม่รวยยังไม่อยากรวยตอนนี้เราอยากจน <laughs> เราฟังนะฟังให้ดีฟังให้จบนะครับเหรียญแบบนี้นะครับบอกเลยนะครับเหรียญเนี่ยผ่านการใช้งานเราเหรียญมีเยอะนะครับเราต้องรู้ว่าเหรียญแบบไหนมีราคาเหรียญแบบไหนไม่มีราคาเราที่รับซื้อหรือไม่รับซื้อคุณต้องดูคลิปให้จบนะครับขอโทษทุกท่านเลยนะครับวันนี้ที่มาพูดนะครับเรื่องนี้เพราะว่ามันส่งผลกระทบต่อนะครับต่อร้านเรานะครับเพราะว่าส่งมาเป็นจำนวนมากนะครับส่งมาเป็นจำนวนมากเหรียญละ 200,000 บาทนะครับส่งมาให้ผมนี่ครับทีมงาน ตอบไลน์แทบไม่เว้นแต่ละวันนะครับแทบไม่ไหวนะครับ ทีมงานผมบอกเนี่ยอันนี้เป็นคืออะไรอย่างนั้นอะไรก็ไม่รู้เขานะครับแต่ผมไม่ได้เคยรับซื้อเหรียญแบบปกติผมเคยนำออกไป อธิบายทุกท่านฟังนะครับผมเคยอธิบายให้ทุกท่านฟังแต่นะครับผมประกาศรับซื้อแบบไหนนะครับผมรับซื้อจริงและคุณขายได้จริงนะครับคุณอย่าไปหลงเชื่อไอ้ช่องนี้นะครับผมไม่เคยประกาศรับซื้อ 200,000 บาทสูงสุดถึง 200,000 ผมบอกเลยโอ้โหทีมงานวันนี้ผมกิ้วมากแบบโมโหมากเลยครับต้องขออภัยต้องใช้ศัพท์นะ แบบโมโหมากที่สุดเลยนะครับทีมงานนะส่งมาให้ผมนะตรวจสอบเนี่ยโอ้นี่เนี่ยนี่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 นั่นนั่นนี่เหรียญนี้โอ้โห200,000 บาทนะโอ้โหยกเนี่ยเขารับซื้อ 200,000 บาททีมงานบอกโอ้โหนี่อะไรเนี่ยใครประกาศรับซื้อวะเนี่ย เหรียญกูมีตั้งเยอะตั้งแยะอ่ะเหรียญมีเยอะแยะเดี๋ยวออกมาอีก นะครับผมบอกเลยผมบอก อะไรกันเนี่ย มันต้อง 200,000 บาทเลยเหรอ มันทำให้ผมแบบ นะครับทีมงานก็เริ่ม ตอบไลน์ไปบอกไม่ได้รับซื้อไม่ได้รับซื้อ นะครับยังไม่ได้รับซื้อถึง 200,000 บาทนะครับคุณต้องดูคลิปทางร้านด้วยนะครับนี่ทางร้านรับซื้ออะไรแบบไหนเดี๋ยวทางร้านจะให้ดูให้กระจ่าง ให้ข้อหายข้องใจ นะครับ ทางร้านรับซื้อแบบนี้นะครับ เหรียญนี้นะครับ เห็นไหมครับ นะครับ ให้ข้องใจเลยไม่ถึงแสนหรอกครับ ไม่ถึง200,000นะครับ ถ้าใครมารับซื้อนะ200,000ผมฝากไปขายด้วยนะครับ เดี๋ยวผมมีอีก1,000กว่าเหรียญนะครับ เดี๋ยวให้ลูกน้องนะครับ เดี๋ยวอีก1,000กว่าเหรียญไม่ผ่านการใช้งานด้วยซ้ำนะครับ แบบใหม่ๆเอี่ยมๆแบบนี้เลย นะใหม่ๆเอี่ยมๆแบบนี้เลย เจอเนี่ย นะ เดี๋ยวให้ทีมงานผม ถ้าใครอยากซื้อนะใหม่ๆเอี่ยมๆอย่างนี้เนี่ยกิ๊บกิ๊บกิ๊บเลยเนี่ยใหม่ๆเอี่ยมๆเลย เนี่ยไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยเห็นไหม เนี่ย เห็นไหมไม่ผ่านใช้งานแบบเนี้ยเห็นไหม ทางร้านเรามีขายนะ แต่อยากซื้อมาซื้อนะ200,000นะ โอ้โห โอ้ยพูดแล้วน้ำตากูจะไหลนะพูดแล้วน้ำตาจะไหลนะครับ200,000นะครับ ต่อเหรียญบ้าเปล่าบ้าคอแตกนะครับ ใจเย็นๆนะครับ ทุกท่านนะครับ ผมไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับ ทางช่องเราไม่เคยประกาศรับซื้อ ผมทำไว้ก่อนนะครับ ผมไม่ได้เคยประกาศรับซื้อเหรียญกาญจนาเหรียญ1 บาทแบบนี้ยังไม่ถึง1 200,000 200,000โอ้โห200,000เดี๋ยว โอ้ยไปปนกันหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยเดี๋ยว นี่เหรียญนี้นี่เหรียญนี้ไปปนกันมั่วแล้ว ทีมงานก็งงกันว่ะ ใหม่ๆนี่นะใหม่ๆกู บอกเลยนะครับ ทางร้านบอกเลยก็ขออภัยพูดไม่สุภาพนะครับ ผมโมโหมากๆเลย ประกาศรับซื้อ200,000โอ้โห โหยแล้วคนแล้วส่งมาให้ผมนะ ส่งมาเยอะมากนะครับ ทีมงานตอบไลน์ไม่ทันนะครับ เชื่อผมนะ ดูช่องของผม ผมรับซื้อจริงจ่ายจริง ต้องเป็นช่องของผมเท่านั้น เป็นแบบนี้เท่านั้น เดี๋ยวให้ดู นี่รับซื้อจริงจ่ายจริงนะเดี๋ยวให้ดู อันนี้ของแท้แน่นอนนะครับ ของแท้แน่นอน เดี๋ยวให้ดูนะใจเย็นแล้วหมุนนะครับ หมุนเหรียญของท่านนะครับ นี่ขอบไม่ได้ทำนะฮะ หมุนช้าๆนะครับ นี่ เห็นไหม เป็นพระเศียรกลับเห็นไหม เป็นพระเศียรกลับอย่างนี้ ถ้าใคร มีราคาแน่นอน ไม่ถึง200,000นะครับ ผมไม่ได้รับซื้อถึง200,000นะครับ ไม่ได้รับซื้อถึง200,000นะ อันนี้คือนะครับ นี่คือพระเศียรกลับนะ ขั้นต่ำนะครับ ขั้นต่ำ 1,000 ถึง 3,000 บาทนะครับ 1,000 ถึง 3,000 บาท ตามสภาพของเหรียญนะครับ ตามสภาพของเหรียญนะครับ เป็นพระเศียรกลับนะครับ ย้ำนะครับ 1,000 ถึง 3,000 บาท ไม่ถึง 200,000 นะครับ ถ้า 200,000 ผมรวยนะครับ ผม 200,000 ถ้าเหรียญผมมีเยอะมากเลยนะครับ ถ้าใครประกาศรับซื้อ 200,000 นะครับ ผมมีสภาพใหม่ๆ อิ่มๆ มานำเสนอด้วยนะ เนี่ยเงาๆ อย่างนี้เลยนะ เงาๆ วับๆ แหว่งๆ เลยอย่างเงี้ยเงามาเนี่ย ใครอยากมา เหรียญละ 200,000 มา อ่ะ เหรียญละ 200,000 มา เนี่ย ผมจ่าย อ่ะ ผมมา ผมขายให้ ผมขาย แต่ผมไม่จ่าย ผมขอโทษ ขอโทษ ขออภัย เดี๋ยววันนี้ผมโมโห โมโห โมโห โมโหจริงๆ เพราะมันเกินไปนะครับ มันเกินไปนะครับ ทำคลิปแต่ละคลิปกันเราต้องมีจาบันนะครับ มีจาบันทำให้เขาเสียสิทธิ์นะครับ มันไม่ต้องเสียกันมากเกินไปแบบไปกว่านี้นะครับ เรารักกันนะครับ เราต้องเข้าใจซึ่งกันและกัน อย่าทำคลิปแบบนี้ขึ้นมาเลยนะครับ ขอร้องนะครับ อย่าครับ อย่าเลยนะครับ ถ้ารับซื้อจริงจ่ายจริงเราที่เราช่องของเรา แต่มันเวอร์นะครับ มันเวอร์เกินไป ผมเนี่ยนะครับ เหรียญแบบนี้ทุกท่านมีกันหรือยังนะครับ แบบนี้มันมีกันหรือยัง มันช่องบางช่องก็ยังไม่มีเลยนะครับ เนี่ยจับให้มั่นคงนะครับ เดี๋ยวจับให้มั่นคงนะครับ แล้วหมุนนะครับ หมุนให้ช้าๆ เนี่ยเป็นพระเศียรกลับแบบนี้ มีกันหรือยังครับ เป็นพระเศียรกลับแบบนี้นะครับ เป็นพระเศียรกลับแบบนี้ ผมรับซื้อนะครับ แบบสภาพสวยๆ นะครับ ขั้นต่ำ ขั้นต่ำเลยแบบสภาพเนี่ย 1,000 บาท 1,000 บาท ถึง 3,000 บาท เป็นพระเศียรกลับนะครับ พระเศียรตรงนะครับ คุณไปขายให้ที่ไหนใครก็ไม่รับซื้อนะครับ เป็นพระเศียรตรงอย่างนี้นะครับ สภาพใหม่ๆ ก็ยังไม่รับซื้อนะครับ เพราะเป็นจำนวนมาก ผมมีอยู่ 1,000 เหรียญนะครับ ใครประกาศรับซื้อนะครับ ผมจะไปขายให้เดี๋ยวนี้เลยนะครับ ผมมีอยู่ 1,000 เหรียญนะครับ แต่ผมหาเป็นพระเศียรกลับยังไม่ได้เลยนะครับ เป็นพระเศียรกลับผมมีอยู่เหรียญเดียวเนี่ยนะ เป็นพระเศียรกลับผมมีอยู่เหรียญเดียวนะครับ เป็นพระเศียรกลับผมมีอยู่เหรียญเดียวนะครับ ทุกท่านนะ เห็นไหมเนี่ย เป็นพระเศียรกลับผมมีอยู่เหรียญเดียวนะครับ คุณต้องเข้าใจสิ่งที่เราประกาศรับซื้อนะครับนะ เป็นพระเศียรเดียวนี่ฮะ 1,000 นะครับ สภาพสวยๆ เอาขออภัย สภาพไม่สวย เราประเมินราคาขั้นต่ำนะครับ 1,000 ถึง 3,000 บาทนะครับ ถ้าสภาพสวยๆ รับไปเลยนะครับ 3,000 บาท ต้องเป็นพระเศียรกลับนะครับ พระเศียรตรงเราไม่รับซื้อนะครับ เหรียญอะไรก็ช่างนะครับ ใครประกาศรับซื้อ 200,000 300,000 นะครับ ผมก็ไม่รับซื้อนะครับ ต้องเป็นพระเศียรกลับเท่านั้นนะครับ ย้ำนะครับ ที่นี่นะครับ รับซื้อเป็นพระเศียรกลับเท่านั้น ย้ำนะครับ เป็นพระเศียรกลับเท่านั้น เหรียญอื่นๆเหรียญเป็น อะไรก็ช่างทางร้านไม่เคยรับซื้อนะครับทางร้านรับซื้อ เฉพาะเป็นพระเศียรกลับเท่านั้นนะครับตามนี้นะครับดูจับคลิปให้ดูจับนะจับเป็นพระเจ้าอยู่หัวเห็นนะจับให้ตรงจับให้ตรงนะครับจับให้ตรงผมโมโหมากๆนะตอนนี้นะเพราะว่าทีมงานผมก็เดือดเหมือนกันนะวันนี้แบบนี้นะครับ 1,000 ถึง 3,000 บาทนะครับรับซื้อจริงแต่ไอ้พวกที่ทำคลิปมาแบบนี้อย่าไปดูมันเลยนะครับ 200,000 300,000 400,000 บ้าคอแตกไอ้เหี้ย ผมบอกเลยนะครับผมรับซื้อแบบที่ผมต้องการเท่านั้นเท่านั้นนะครับผมเหนื่อยนะครับที่มาตอบคำถามว่าพวกคุณ หาแบบมาแบบไหนแบบนี้แบบนี้ผม ดูคลิปคุณดูช่องคุณดูคุณดูช่องอะไรครับดูช่องด้วยดูช่องด้วยนะครับย้ำนะครับช่องของผมนะครับรับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญปั๊มผิดพลาดต้องเป็นพระเศียรกลับเท่านั้นนะครับเป็นพระเศียรกลับเท่านั้น นะครับเป็นพระเศียรตรงเราไม่รับซื้อนะครับย้ำเลยไปขายที่ไหนก็ไปนะครับไปขายที่ไหนก็ไป กี่แสนกี่ล้านก็เรื่องของคุณแต่ผมไม่ได้รับช่องของผมนะครับรับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญปั๊มที่ผิดพลาดต้องขออภัยนะครับพูดจาไม่สุภาพมึงไปไกลๆเลยนะครับไม่ต้องมาขายให้กับทางร้านนะครับถ้าใครดูคลิปทางร้านไม่จบต้องขออภัยนะครับสวัสดีครับช่วยกดแชร์กดไลค์ไปเยอะๆนะครับสวัสดีครับ